ตะวันสั้นปีสีขอก็จะส่งสนธยาเกียรติทัพไทยชกมวยรอบเลยนะครับ ข้อมูลประวัติการชกการเชียร์
ครับก็มาดูทางด้านแดงครับเพชรน้องปลายสอบุญเกื้อครับ ชื่อจริงเด็กหญิงกัญญารัตน์นะครับบุญเกื้อ อายุ 12 ปีครับเกิดอยู่ที่บ้านด่าน ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรทรายครับ ซึ่งก็มี สารวัตรทรายครับเป็นหัวหน้าคณะและผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุน มีทางด้านกระนวลน้อยสอบุญเกื้อเป็นเทรนเนอร์นะครับ ชกมาแล้ว7 ครั้งครับชนะ5 ครั้งแพ้2 ครั้งนะครับ ครั้งล่าสุดนี้แพ้ให้กับเพชรน้ำหวานกับสอศักดิ์สิทธิ์ ที่อำเภอสังขะนะครับ อันนี้คือข้อมูลพอคร่าวๆครับสำหรับน้องปลายสอบุญเกื้อ
น้ำเงินครับน้ำเงินก็น้องไม้ครับน้องไม้เพชรประกายจันทร์น้องไม้สอพวงทอง วิไลวันไทยสมัครอายุเพียงแค่10 ปี เกิดจากบ้านห้วยยายจิ๋วนะครับเกิดที่โน่นอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิแต่ก็มาซ้อมที่ บ้านสนตำบลลุมพกอำเภอเมืองบุรีรัมย์ค่ายมวยสอพวงทองครับอยู่กับคุณพวงครับพุทธิพงศ์ปกรำนี่ครับก็เป็นคนชัยภูมิ แต่ก็มาอยู่ที่บุรีรัมย์ แดงนี่ก็เป็นลูกหลานจากบ้านด่านนะครับกาบเชิง ลูกศิษย์ของสวัสดิ์ทรายครับ ลูกศิษย์ของเพชรกระนวลน้อยสอบุญเกื้อเทรนเนอร์เขาล่ะ ส่วนน้ำเงินก็นะปีใหม่อายุธนากรนะฮะทีมงานของเทรนเนอร์เขาค่ายมวยสอพวงทองเพชรประกายจันทร์ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่เลี้ยงครับสวมแมสขึ้นคนเดียวครับเวลาขึ้นไปนวดน้ำมันพันมือจะได้มีไหมเอ่ยยอด
ทีมงานน้ำเงินครับ 2,000 ออดเมียนครับออดเมียน
ATM ไม่มา
3 ยกนะครับ
ATM กดไม่ได้ ค่ายมวยสวัสดิ์ทรายก็มีแต่เดิมพันนะ ไปไหนมาไหนบอกว่าถ้าต้องการมวยเดิมพัน ติดต่อสวัสดิ์ทรายได้ครับค่ายมวยสวัสดิ์ทราย กองมงคลนี่ก็แพ้ครั้งเดียวครับ ครั้งสุดท้ายไปโดนน็อกเพราะตัวเล็กกว่าเขา ไม่เป็นไรครับ สามยกครับจบยังไงครับ แดงมวยจากเจนมวยบ้านด่านจากเจนนั้นก็มวยจากเทพสถิตจากชัยภูมิแต่ก็มาซ้อมอยู่ที่ บุรีรัมย์ มาชมกันเลยครับ วันนี้เวทีของพันดักครับขอบคุณไปยังสี่จุงด้วยครับ คุณสากลช่วยบุตรดา ทีมงานก็สนับสนุนเวทีตลอดงาน7 คืนด้วยกันครับอยู่ที่งาช้างเวทีจากโรงงานพันดัก นะครับตำบลธาตุและบดีสุรินทร์ขอบคุณเสจุงด้วยครับที่ให้ความอนุเคราะห์เวทีสวยๆเป็นเวทีมาตรฐาน มีนะเครื่องเสียงมีไฟแสงสีสวยงามอลังการ จัดรายการใหญ่ครับรายการใหญ่ รายการเงินแสนเงินล้านเรียกใช้บริการได้ครับเวทีของพันดะ โดยคุณสากลช่วยบุญดา หรือเสียจงพันดะครับ เสียบครับเสียบกดไว้แช่เลยครับแช่ไว้โชว์ด้วย เพชรน้องปลาย น้องไม้ครับน้ำเงินน้องไม้นี่ตัวเล็กกว่าหน่อยครับ ตัวเล็กกว่าหน่อยครับ มวยหญิงนี่ก็หาคู่ชกยากครับมวยหญิง ตัวเท่ากันนี่ก็ไม่ค่อยมี เอาละตัวเล็กตัวใหญ่ไม่สำคัญครับสำคัญที่อาวุธและก็การฟิตซ้อม นี่ก็ประเภทเก่งดื้อครับเอาละนี่ทิ่มไปทิ่ม เสียบไปเสียบแทงไปแทงครับ แทงแบบเน้นๆเลยเอ้ามีหมัดด้วยน้องไม้ เพชรน้องปลาย กดได้แล้ว นี่ ครับแลกกันคนละที เข่าซ้ายกับเข่าขวาแลกกันเลย แลกแบบเจ็บๆเลย เพชรน้องปลายเตะซ้ายนี่หมัดซ้าย บอลหมุนมาแทงเข่าซ้ายเข้าอีกดอกเข้าอีกดอกนี่หมดยกพอดี หมดยกแรกครับ
ครับเจเวียงน้องหมิวครับน้องหมิวทอพิมเพชรนะครับติดต่อเปิดรวมด้วยครับ
แล้วก็ต่อยเตะซ้ายแล้วก็ต่อยต่อยแล้วก็
ชกเป็นคู่ที่6 ครับ
เวลาจับเราเขาจับปล่อยเขาจับเลยหลกขวางหนาวเด้อเขาจับคอมาขวางหนาเลยลูกเด้อขวางหนาเห็นมันวิทย์เรากี้นี่
คู่มวยคู่ต่อไปครับจะเป็น
ขวางหนาเราแทงตรงเลยลูก
ปุณพัฒน์ชอโชคชัยกับหลักแหลมสอบุญเกื้อครับ
อย่ากระโดดไปบิดยกขาไปต่อยเขางั้นวะ เดินเข้าไปเตะก่อนเลย
ทีมงานสอบุญเกื้อถ้าพร้อมแล้วก็
เตะก่อนแล้วก็ต่อยเตะก่อนแล้วก็ต่อยต่อยต่อยแล้วขวางหนาเอา
เชิญบนเวทีสแตนเลยครับตอนนี้ปุณพัฒน์ขึ้นมารอแล้วครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นมวยหญิงครับเพชรนภาสอสุพรรณกับน้องหมิวทอพิมเพชรนะครับ
ส่งต่อกับยกสองครับมาดูกันเลย ใครจะดีกว่า นี่ครับแดงนี่ก็มวยสุรินทร์แดงก็มวย จากทีมงานบุรีรัมย์ แหมสอดดีครับสอดดีเหมือนกันน้องไม้ นี่แทงสู้ เตรียมเข่ามาเหมือน กันครับน้องไม้ครับ ค่ายมวยเพชรประกายจันทร์ ค่ายมวยสวัสดิ์ทรายครับพยายามนี่ล็อก แล้วตีครับ กดล็อกไว้เลยครับกดแล้วดันเข้าเชือกแล้วก็ตีเข่าตาม เตะซ้ายมาแล้วเพชรน้องปลาย แทงเข่าซ้าย หมุนมา แทงอีกทีนี่กันไว้ก่อนอ้าวน้องมาพยายามจะ แทงหน้าขาครับแทงผ่านหน้าขาเหมือนกัน ทีมงานของเพชรประกายจันทร์ครับน้ำเงินใจสู้เหมือนกันครับ ตัวเล็กกว่าแต่นี่นะอ้าวน้องปลายกดดันด้วยเข่าครับเข่า ตีได้ไม่ได้ก็ตีไว้ก่อนครับ วงในนี่ก็เน้นวงในครับเน้นเข่าหมัดนำเข่าตามมากดล็อกมาอย่าหมดนะอย่าหมดนะเอ้ากดตีโอ้โหคนละดอก ซ้ายคนละเม็ดเอ้ามาตีคืนตีมาตีไป ตีมาตีไปนี่เอ้ามา ฉันบ้างฉันบ้างเอ้า แลกกันครับแลกกันดีโอ้ เที่ยวข้องเข่าเตะเข่านี่เอ้ามีแข้งมีหมัด รวบแล้วตีครับรับน้องปลาย น้องมาสะโพกหมุนมาหมุนมานี่ หมุนหมุนหมุนแล้วก็หักให้ล้ม โอ้โหนี่ความใหญ่ครับ รับไปแรงนะ อ้าวเตะแล้วโอ้ยเด็กแม่ กดล็อกเขาก็ดึงนะโอ้นี่นะอ้าว โอ้ยหมดยกสองครับแต่นี่ครับมันมากครับมวยหญิงนะวันนี้ครับ มีมวยหญิงหลายคู่ครับวันนี้ครับ
ครับก็คู่ต่อไปครับจะเป็นเพชรประการนำมาวางแล้วครับ
เอาร้อยเลยโดนเอาร้อยเลยเด้อ เลยเดินไปมีทีติดได้น่ะทีติดซ้ายเราเตะขวาทีติดซ้ายเราเตะขวาแล้วก็ต่อยขวาแล้วขวาหน้าแทงเลยเด้อ
บุญชูคู่เจ็ดเป็นใครครับบุญชูสาไก มาอย่างครับสอบพิมพ์เพชรมวยถ้ามาก็แจ้งด้วยนะครับ มวยถ้ามาแจ้งที่บุญชูพรหมบุตรนะครับประเด็น ด้านไฟบอกยกนะด้านไฟบอกยก มวยที่เดินทางมาถึงภายหลังยังไม่มาแจ้งด้วยนะครับได้ทราบว่าท่านเดินทางมาถึง ยกนี้นะครับเป็นยกสุดท้ายครับยก3ต้นกล้ามวยไทยแข่งขัน3ยกเป็นมวยที่ กำลังเรียกว่ากำลังเติบโตครับกำลังฝึกมวยอยู่นี่สู้กันสนุก ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ไม่สำคัญแต่นี่พอตัวใหญ่ก็จะเห็นชัดเจน เวลากอดไปกอดกันมาครับล้มทับแต่ละทีตัวใหญ่ก็ มองเห็น แต่อย่าหมดนะหมดนะถ้าหมดเป็นเรื่องได้นะครับน้ำเงินก็ไม่ธรรมดาครับน้องใหม่ ล็อกได้ตีได้ครับจะแซงที่ยกนี้หรือเปล่าครับน้องไม้ล็อกแล้วครับเดี๋ยวล็อกแล้วมา ตีครับเน้นๆเหมือนกัน เอายังไง เพชรน้ำปลายพยายามจะหัก นี่ โอ้โหจะห้ายกก็ไม่แน่ครับ แต่ชกไปห้ายกนี่ โอ้โหนี่หมัดก็หมัดหมัดก็หมัดมาก็หมัดคืนแต่ลูกล็อกสิครับ ล็อกแล้วก็กดไว้ก่อนครับกดแขนได้เลยครับเพชรน้ำปลายนี่น้องไม้ที่ตีเขาถนัดล็อกคอมา โต้มาแทงแทงซ้ายอีกทีหมัดซ้ายน้องไม้ก็โต้ด้วยเข่าแต่เพชรน้ำปลายไม่เอ้านี่เอ้า หักไม่ลงแล้ว อ้าวโดนเข่าครับของน้องไม้น้องไม้ตีเข่าซ้ายโอ้โหนี่ ทีมาบอกเดิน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 โอ้ โดใจสิงสู้เป็นสู้ตายเป็นตายมาพี่มาแลกแลกมาจิ้ม จิ้มมาอ้าวอีกทีหมุนหมุนโอ้ ลูกนี้ครับ ลูกนี้ครับเป็นลูกเก่งของเพชรน้องปลายครับเป็นลูกเก่งของเขาเลยเตะซ้าย น้องไม้แทงเข่าซ้ายแทงขวา แทงนี่อ้าวแทง โอ้ยแทงโอ้ เอ้ยสนุกครับสนุกเหลือเกิน โอ้ หมดยกหมดยกครับปรบมือปรบมือครับปรบมือนะครับ ชกสนุกครับ ทั้งสองคนถือว่าทำหน้าที่ได้ดีแล้วครับแต่แพ้ชนะ เป็นเรื่องของเกมกีฬาครับ ใครแพ้ใครชนะกันต้องดูกรรมการชูชีพกีรัม ชูทางแดงโอ้ยตาหายกโม นี่อาศัยได้ใหญ่ครับได้นะสวัสดิ์ทรายว่าโอ้ย หายใจไม่ทั่วท้องเหมือนกันสวัสดิ์ทรายหุ่นเหมือนสวัสดิ์ทรายเลยครับ หุ่นเหมือนหัวหน้าคณะเขาเลย จบด้วยชัยชนะนะครับของ ฝั่ง